สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์กันนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง อ่าชัชวานสไตล์เวอร์ชันสองกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็ กดแชร์ให้กับช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวานสไตล์กันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์นะครับ วันนี้นะครับผมก็มี อ่าโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ S นะครับ มานำเสนอเพื่อนๆทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ เราก็ไปที่แป้นพิมพ์กันเลย หลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ อ่ากดนะครับตาม ที่ผม บอกในคลิปนี้ได้ได้เลยนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สามร้อย เอ็ม บี นะครับ เล่นเฟซไม่จำกัด หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ ใครไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวที่สองกันนะครับ ให้เรากดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สามร้อย แปดสิบสี่ นะครับ เค บี นะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลย เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตตัวที่สามกันนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ จัน สามสามห้าสอง สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเสริม อินเทอร์เน็ตนะครับ เล่นไลน์ไม่จำกัดนะครับ สามร้อยสามสิบสี่ เค บี นะครับ ใครไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตตัวที่สี่กันนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าสาม สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็น โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ เล่นไลน์ไม่จำกัดนะครับ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี เช่นเดียวกันนะครับ เล่นได้ หนึ่ง วันนะครับ เรามาดูตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ คือตัวที่ห้านะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามหนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วที่ ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด ห้า ตัวที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีทั้งตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ